อยากได้นาฬิกาที่มันไม่ใช่หน้าตาแบบเรียบๆครับ ก็คือแบบมีอะไรบ้างบนหน้าปัดเดี๋ยวมีวงๆอะไรแบบเนี้ยนะ ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้พี่เอามาแนะนำนะครับ ตัวนี้มันเป็นนาฬิกา Casio ของคุณผู้ชายนะครับ อยู่ในกลุ่ม standard นั่นแหละครับผม เพียงแต่ว่าบนหน้าปัดเนี่ยเขาจะใส่รายละเอียดเข้ามาเพิ่มขึ้น ซึ่งมันใช้ได้ทุกวงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะ ดูก่อนนะครับผมเนี่ย บนหน้าปัดนี่มีคำว่า Casio คือยี่ห้อ Casio ขอบตัวเรือนตรงนี้เป็นเงาเงานะ ถ้าบางคนชอบวุบวับวุบวับหน่อยนะครับเนี่ยเป็นเงาเงานะครับ มีทำเลเซอร์ยิงไว้เนี่ยมีบอกเลขหกสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สิบ ยี่สิบ นะ อ่าโอเค บนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทียังไม่สตาร์ทเครื่องเลย หน้าปัดสีดำนะครับ อืม อืม อ่า นี่นะครับผม บนหน้าปัดมีบอกอะไรบ้างนะครับ มาเราดูตรงล่างก่อนข้างล่าง อันนี้เขาเรียกว่า ยี่สิบสี่ นนะครับ คือมันจะบอกว่าในการเรือนนี้ตอนนี้เนี่ยเป็นกำลังจะเจ็ดโมงเช้าหรือว่าจะหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ดูตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันอยู่หลังเลขหกมาหน่อยใช่ไหมแสดงว่ามันประมาณเจ็ดโมงเช้านะ ส่วนตัวนี้มีภาษาอังกฤษอยู่เห็นไหมครับ ตรงกล้องแอร์มีตัวอักษรนี่คือตัวย่อของวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับผมเนี่ยตรงนี้มันชี้ไปข้างบนเนี่ยคือ เอส ยู คือ Sunday ถูกตั้งว่าวันอาทิตย์นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมันมีเลขหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนะครับ เป็นขีดขีดบอกวันที่ครับผม ตัวนี้มันชี้ไปอยู่ที่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม เพราะฉะนั้นในกรณีเนี่ยบอกกลางวันกลางคืน บอกวันจันทร์วันอังคารวันพุธอ่าแล้วก็บอกวันที่หนึ่ง สอง สาม คือมีครบครบหมดนะครับผมแต่ต้องตั้งไปก่อนนะครับ คือถ้าซื้อที่ร้านเดี๋ยวเราตั้งไปให้แล้วเดี๋ยวใช้ได้เลยนะครับผม เป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับ ขนาดเนี่ยคือดูหน้าตาเนี่ยนะดูมันดูสปอร์ตนิดนึงแต่มันไม่หนามากนะ คือมันก็ไม่ได้บางเจี๊ยบคือกลางๆพี่ว่ามันก็ดีนะโทษทีมันกลางๆมันก็ดีนะครับ คือถ้าหนามากเนี่ยมันจะมันจะอุ้มน้ำหนักเข้าไปเยอะบางคนเขาไม่ชอบนาฬิกาหนาๆนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับอันนี้ดูสปอร์ตแต่ไม่หนามากนะครับเข็มสั้นเข็มยาวไปเข็มสั้นเข็มยาวแถมพรายน้ำมาให้นิดนึงนิดนึงนะพอเห็นนิดหน่อยนะครับผมอ่าโอเค ลายสายนะ ไซส์มาตรฐานครับ สี่สิบสาม มิลก็คือ สี่จุดสาม เซนใส่ได้กับผู้ชายทั่วไปนะครับ ขนาดสายค่อนข้างให้มายาวนะครับ ดูแล้วนี่ สักร้อยโลก็ยังเอาอยู่นะครับ ยังใส่ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่าร้อยโลนี้ต้องตัดสายนะครับผมมีให้เลื่อนด้วยเพราะฉะนั้นค่อนข้างครอบคลุมใช้ได้หมดนะเออตัวนี้เป็นหน้าปัดสีดำนะครับ แบบว่าสีสีมาตรฐานนี้ดีกว่านะ หลายคนแบบใช้งานง่ายๆนึกไม่ออกเอาสีดำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งนะครับ อีกสีหนึ่ง อ่าครับ สีน้ำเงินเข้มๆครับ แต่เวลาโดนแสงมันจะเงาเงาขึ้นมาหน่อยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะอืม เหมือนกับตัวเมื่อกี้ทุกอย่างครับต่างแค่สีอย่างเดียวนะ เดี๋ยวดูหลายๆมุมก่อน อ่าเนี่ยครับ ขอบก็เงาเหมือนกัน คือต่างแค่สีอย่างเดียวเลยนะอื่นไม่ต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวเทียบกันนะครับ อืมนะ ดำ น้ำเงิน อยู่ที่ว่าชอบโทนสีไหน น้ำเงินนี่เวลาโดนแสงก็สวยนะ มันดูสว่างสว่างก็ยิ่งแต่สีดำมันดูเข้มๆคือมาตรฐานเนี่ยนะแล้วแต่ชอบเหมือนกันหมดเลยนะครับ นะครับ ราคาเบาๆครับบอกเลยเลยว่าราคาเบาๆไม่แรงราคาไม่แรงนะครับผมเป็นสินค้าใหม่เลยครับ เป็นของแท้ครับ ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่ง ปีครับ พร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์ใบเสร็จไปครบๆหมดเลยนะครับ ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวพี่ขอวางก่อนนะ เมื่อยมือนะวางเลยเนี่ย <laughs> ถ้าสนเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงนะครับ รบกวนมาซื้อที่ร้านก็ได้ครับ ร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี สิบเก้า นะครับ อยู่แถวปิ่นเกล้านะครับ อยู่ในซอยบรม สิบเก้า ในกรุงเทพนะครับผม ถ้าไม่สะดวกนะครับ อยู่โซนนอกเนี่ยก็สั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดก็สั่งออนไลน์คือ add ไลน์มาได้ครับ add ไลน์มาจากที่เขียนไว้ข้างบนนะครับ หรือเบอร์โทรก็ได้นะครับผม แล้วก็ทักมาเดี๋ยวพี่แจ้งวิธีการสั่งซื้อให้ง่ายๆไม่ยากหรือทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาแล้วกันนะครับผม ถ้าต่างจังหวัดไกลๆก็ส่งอีเมลถ้าใกล้ๆกรุงเทพก็บางทีก็ใช้ไลน์แมนไปส่งวันเดียวได้เลยนะครับ เอาสะดวกกันแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้แหละครับผมนะชอบสีไหนว่ากันไปตามนั้นนะดำก็ดูเรียบง่าย น้ำเงินมันก็ดูเท่ๆดีนะเอาแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีมีอะไรน่าสนใจนะครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ